วันนี้มาลองเซิร์ฟใหม่ครับผม เพิ่งเปิดใหม่ครับผม ดูแล้วบรรยากาศบรรยากาศคึกคืนนะผมคึกคักมาก
Who can truly uncover the truth of fate?
คนเต็มเลยนะครับผม เต็มเลยคน
Wipe off the fog of fate.
เวลาเซิร์ฟเปิดใหม่ครับจะมีแบบนัก พี วี พี นะครับผม แบบ พี วี พี เฉพาะเวลน้อยอะครับ พอเวลเยอะเราก็ไม่เล่นนะเราย้ายเซิร์ฟครับผม เราเติมมาเติมประมาณ ยี่สิบเก้า บาท ก็ใส่โค้ดฟรี ก็ไป พี วี พี เล่นนะครับ แข่งลีกกัน พอแข่งจบแล้วก็ไปเซิร์ฟใหม่กันต่อ วิถีนักสู้ครับผม <laughs> สำหรับใครที่ไม่เคยทำครับลองทำตามสำหรับคนงบน้อยนะ เหมาะมากครับผมคึกคักมากครับนี่เห็นไหมครับ <laughs> นี่มีแต่คนเวลน้อยๆครับเพิ่งมาใหม่ครับผมคึกคักคึกคักมีคนวิ่งผ่านด้วยครับผมโอ้ยใครขยันก็มาเวลกันนะผมนี่คึกคักมากผม คนเต็มแล้วเราจะไปดูบรรยากาศนะผมเห็นไหมครับ จะมีคนทำ quest เห็นไหมเต็มเลยครับคนทำ quest เต็มนะครับสำหรับการเซิร์ฟใหม่ที่เพิ่งเปิดนะผม ผมผมจะเล่นแบบ พี วี พี แบบวันเดียวนะผม มันจะมีวันอังคารพฤหัส แล้วก็วันเสาร์นะผม ผมจะเล่นวัน ผมจะเวลแบบวันเดียวแล้วก็ พี วี พี พี วี พี วี พี เสร็จก็ย้ายเซิร์ฟต่อรอวันอังคารนะค่อยไปเวลใหม่ครับผม เราไม่ต้องไปเติมแข่งพวกแบบหลักพันหลักหมื่นนะครับผม เราเติม ยี่สิบเก้า บาท แล้วก็ใช้โค้ดฟรีครับผมแค่นี้เองครับผม คนเยอะมากคึกคักมากครับ สนุกดีครับผมโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ ก็ลองดูนะผม มันจะมีโค้ดฟรีที่เกมแจกของอ่ะ มันจะมีเยอะมากครับผม ก็เวลาเราได้โค้ดมาแล้วก็ทำตัวได้พอประมาณนะ อี พี ก็ประมาณ เจ็ดหมื่น นี่แหละ พอสู้ถูไถกับคนอื่นได้นะครับ แล้วก็หาอาชีพที่เราถนัด แล้วก็ไปเล่นต่อสู้ พี วี พี กัน พอถึงเวลาก็ พี วี พี เสร็จก็เลิกเล่นแค่นี้ครับ เราไม่ต้องไปแบบ เราว่างวันไหนเราก็ก็เล่นวันนั้น วันไหนไม่ว่างเราก็ไม่เล่นครับผม โอเคคลิปนี้จบแค่นี้ครับผม แนะนำสำหรับคนงบน้อยนะผม เล่นยังไงผมเล่นแบบผมนี่เลยครับผม เล่นแบบชิวๆครับผม สร้างตัวทุกวันพฤหัส อังคารพฤหัสเสาร์ครับ เอาไว้ พี วี พี อย่างเดียวครับ ไม่วอครับผมขี้เกียจวอนะ พี วี พี เสร็จก็รออีก รออีกวันหนึ่งพักพักวันหนึ่งรออีกวันหนึ่งไปเล่นนะผม เดี๋ยวจะไปพาดูข้างบนนะครับ ว่าคนจะคึกคักขนาดไหนนะผม ข้างล่างนี้คนก็พอประมาณแล้วนะ ไปครับไปเข้าไปในเมืองเลย ถ้าแดมในคน มีการทำภารกิจทำ quest กันนะครับผม คนก็คึกคักพอประมาณนะ นี่ฝั่งนี้ก็เยอะนะครับผมดู rank ของเขานะครับผม Ranger นะผม rank มี Ranger หลายคนนะครับผม บางคนก็วิ่งทำ quest กันนะ คึกคักครับคึกคักเซิร์ฟเปิดใหม่ครับคึกคักเสมอครับ นี่คนเต็มเลยเห็นไหมครับคึกคักมากครับผมเซิร์ฟใหม่ โอเคประมาณนี้แหละ